สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ท่านได้รับชมซีรีส์ของเหรียญคู่แบงค์และแบงค์คู่เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับซีรีส์นี้คือ วาระพิเศษ ครบ 100 ปีการนำธนบัตรออกใช้เป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2445 ครบ 100 ปีใน พ.ศ. 2555 นะคะ ธนบัตรที่ออกใช้เป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 รูปแบบของธนบัตร จะให้ท่านได้รับชมจากด้านหลังของธนบัตรที่ระลึกนี้ ด้วยขนาดและแบบที่เหมือนของจริงเลยนะคะเป็นธนบัตรแบบที่ 1 บางท่านสงสัยว่า ตอนนี้เราใช้แบบที่ 16 16.5 และ 17 ที่ใช้หมุนเวียนผ่านมือเราอยู่ขณะนี้ แล้วมาถึง 16 17 ได้ยังไง แล้วแบบที่ 1 อยู่ที่ไหน นี่ไงคะ แบบที่ 1 เลย แบบแรกของไทย รัฐบาลก็ยังเป็นรัฐบาลสยามอยู่นะคะเมื่อก่อนก็จะเป็นข้อความข้างล่าง สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยาม แล้วมาเป็นธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย คือความเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคสมัยนะคะ นอกจากธนบัตรให้ท่านรับชมแล้ว เหรียญคิวโปนิกเกิลชนิดราคา 20 บาท ด้านหลังมีตาแผ่นดิน ซึ่งเป็นตาแผ่นดินบนธนบัตรนี้นะคะ มีข้อความรัฐบาลสยาม ด้านบนมีข้อความพระคลังมหาสมบัติ เป็นเหรียญที่เป็นความหมายดีมงคลเป็นเหรียญขวัญถุงได้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของเราทั้งคู่เลยนะคะ แบงค์ดีวาระดี เหรียญดีเป็นมงคล แนะนำให้ท่านมีไว้เพื่อการสะสม และได้บันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของไทยไว้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวเลขที่สะสม ถ้าเป็นเลข 0 ตัวนี้เป็นเลข 9 ตัวเลขนี้จะเป็นเลขกระจก ธนบัตรนี้จะมีมูลค่ามากกว่าเดิมถึง 2 เท่า ไม่ได้หมายความว่าจะมี 100 นะคะ คือปกติแล้วถ้าเป็นเลขทั่วไปก็คือธนบัตรที่ระลึกนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 150 บาทนะคะ ในการซื้อขายปัจจุบัน แต่ถ้ามีเลขมงคล ตัวนี้ขึ้นมาหรือเป็นเลขกระจก มูลค่าของธนบัตรนักสะสมอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีมูลค่ามากขึ้นทันทีเลย แล้วแต่ความชอบของนักสะสมอะค่ะ ทำให้มีมูลค่าของธนบัตรมากขึ้น แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็อยากให้มีนักสะสมธนบัตรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะเก็บรักษาสมบัติของชาติเอาไว้นะคะ จะได้มีการส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ